ครับสวัสดีครับสวัสดีท่านนักลงทุนนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงที่3ของรายการช่วงพูดคุยกับนักวิเคราะห์มาอีกแล้วครับพี่หนิงมาอีกแล้วช่วงนี้มีประเด็นให้พี่หนิงต้องมาเคลียร์เยอะในกลุ่มเครื่องดื่มนั่นเองเพราะรอบที่แล้วมาเคลียร์ในเรื่องของ CBG
ค่ะ
ตัวนี้ก็ไม่แพ้ CBG ครับ OSP ครับราคาลงมาหนักมากพี่หนิงตอนนี้เหลือ20 บาท
ไม่แพ้คือราคาหุ้นตก
ใช่ครับใช่ฮะอ่ะพื้นฐานมันมีอะไรเปลี่ยนไหม
อ๋อได้ค่ะ
นะครับเชิญเลยครับพี่หนิงครับ
เดี๋ยววันนี้เป็นการเล่าให้ฟังนะคะ ก็คือเมื่อวานเนี่ยมีนักวิเคราะห์การประชุมนักวิเคราะห์
ครับ
แล้วโทนก็เป็นบวกเล็กน้อยนะคะ ที่ว่าเป็นบวกเนี่ยจาก 2-3 เรื่อง เรื่องแรกก็คือเขาให้เป้าว่ารายได้จะเติบโต 9% เฉลี่ยต่อปี
อืม
นะคะ จาก 23 ถึง 28 ก็คือภายใน 5 ปีข้างหน้า ส่วน 24 เนี่ยเป้ารายได้คือแค่ 5%
ครับ
ก็ต้องเรียกว่าค่อยเป็นค่อยไปก่อนทีนี้ 9% เนี่ยถ้าเรามาดูเนี่ยในประเทศเนี่ยเขามีสัดส่วนรายได้อยู่ 80% นะคะ ตรงนี้จะโตประมาณสัก 7% แล้วก็ 20% ที่เหลือในต่างประเทศเนี่ยจะโตเยอะกว่าเขาพูดว่า low double digit
อืม
นะคะ ก็แน่นอนว่าอันเนี้ยในประเทศเนี่ยอาจจะต้องโตน้อยกว่าเพราะเราทราบกันดีอยู่แล้วว่าสัดส่วนรายได้ของโอสถสภาเนี่ยมันเป็นพวก energy drink พวก personal care ซึ่งทุกคนใช้อยู่แล้ว
ครับ อืม
นะคะ ถ้ามันจะโตได้เนี่ยมันต้องโตตามประชากร แต่ของประเทศไทยเนี่ยประชากรไทยเนี่ยแทบจะไม่โตเลย
อื
เพราะฉะนั้นในประเทศเนี่ยมันจะต้องถ้ามันจะโตมันจะต้องมีการทำอะไรใหม่ๆนะคะ
ม
ซึ่งก็เป็นประเด็นต่อไปคือถามว่าในประเทศที่อยากจะโต 7% ใน 5 ปีข้างหน้าเนี่ยมาจากไหน 1 ก็คือการเพิ่ม market share ของ energy drink ในเมืองไทย
ครับ
นะคะ ก็เขาที่เขาจะทำเนี่ยมันจะเป็น segment ใหม่ๆนะคะ เช่น energy drink ในต่างประเทศเนี่ยเราดื่มกันในรูปของ soft drink นะคะ แต่ในไทยเนี่ยมันจะเป็นขวด
อืม
น้ำข้นๆ
ครับ
นะคะ แต่ว่าแน่นอนว่า soft drink เนี่ยมันดื่มได้หลายโอกาส มี customer segment ที่หลากหลายกว่านะคะหลากหลายมากกว่าคนที่ต้องการดื่มเหมือนชูกำลังเพื่อไป
อืม
ขับรถบรรทุกหรืออะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่าถ้าเป็น soft drink เนี่ยทุกคนทุกฐานะสามารถทานได้นะคะ ทีนี้ในต่างประเทศเนี่ยที่อยากจะโตเร็วๆเนี่ยก็ยังโฟกัสที่เมียนมาแล้วก็ไปตลาดใหม่เช่นเวียดนามแล้วก็อินโด จริงๆเวียดนามเข้าไปนานแล้วนะคะ แต่คิดว่าอาจจะเพิ่มการความ aggressive ขึ้น
ครับ
นะคะ แล้วก็อินโดก็เป็นตลาดใหญ่ ทีนี้9% ถ้าไปถามดูเนี่ยมันน่าจะรวมการไป ไปซื้อกิจการด้วยหรือว่า M&A
อืม
นะคะ ตรงนี้ไม่ได้บอกว่าเท่าไหร่ยังไง แต่ว่าโอสถเนี่ยมีเงินสดในมือเนี่ยอยู่ถึง 1,300 ล้านบาท ในปลายปีที่แล้ว แล้วก็หนี้แทบจะไม่มีเลย ก็คือ Net DE เนี่ยอยู่ที่ 0.1 เท่า
ครับคือ net cash
นะคะ ใช่ คือมี cash ด้วย แล้วก็มีความสามารถในการกู้ด้วยเพราะว่าโอสถเนี่ยมี
โอ้โห
ถ้ามอง equity นะคะอยู่ที่ 16,000
ครับ
เพราะฉะนั้นโดยลักษณะของธุรกิจก็ถ้ากู้ได้ 2 เท่าก็ได้เป็นหมื่นล้าน
อืม
นะคะในสภาพที่แทบจะไม่มีหนี้เลย แล้วก็มีเงินสดในมือ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนั้นเป็น growth driver แต่ถ้ามามองที่สมมติฐานของเราเนี่ยเราตั้งไว้ให้ 5% ใน ต่อปีใน 5 ปีนะคะเป็น revenue growth ใช่
Revenue ใช่ไหม อ๋อ
เหตุผลหลักก็คือว่าที่ผ่านมา 5 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาโตประมาณปีละ 1%
ครับ
นะคะ ตรงนี้ไม่น่าแปลกใจเท่าไหร่ เพราะว่าอย่างที่เราเรียนไปว่าการโตเนี่ยมันต้องมาจาก volume เพราะว่าตัวราคาสินค้าในเมืองไทยเนี่ยกระทรวงพาณิชย์ควบคุมแทบทุกอย่าง นะคะ ก็เติบโตได้ยาก แล้วก็เพราะฉะนั้นถ้ามันจะโตมันต้องมาจาก volume ซึ่งประชากรไทยเนี่ยไม่ได้โตขนาดนั้น นะคะ ทีนี้ เราให้ 5%เนี่ยก็คิดว่าน่าจะสมเหตุสมผล เพราะว่ามันอาจจะสะท้อนความตั้งใจ
อืม
ที่จะเติบโตแรงขึ้นนะคะ แล้วก็มีการที่มีกลยุทธ์ชัดเจน โดยเฉพาะในเรื่องของ Energy Drink ที่อยากจะเพิ่ม Market Share ถึง 2 percentage point นะคะ แล้วก็ 5% เนี่ยถ้าเกิดมี M&A เข้ามาเนี่ยเราก็มองว่ามันก็อาจจะ เพิ่ม revenue growth
ครับ
ได้อีก ส่วนมันจะเป็น downside หรือ upside เนี่ยก็ต้องขอดูที่ดีลก่อนว่ามันเป็น บวกต่อกำไรหรือว่าเป็นลบนะคะ เช่นถ้าเป็นบวกก็คือซื้อราคาไม่แพง แล้วก็การเติบโตของกำไรเนี่ยเป็นไปได้ด้วยดี โดยสรุปก่อนหน้านี้เรา ทำ revenue growth ไว้ที่ 2%
ครับ
นะคะ หลังจาก พูดคุยกับผู้บริหารเมื่อวานก็เพิ่มอีก 3% เป็น 5% นะคะ แล้วก็ตัวearnings เราก็เอาเพิ่มขึ้นอีก 3% เหมือนกัน เพราะฉะนั้น target price เราเอาขึ้น 4% เป็น 23 บาท นะคะ แล้วก็ PE ปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ PE ปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่24 เท่า ก็ถือว่าไม่แพงเมื่อเทียบกับ 36 เท่าในอดีต นะคะ ก็เป็นการ Buy บน พื้นฐานธุรกิจที่ solid แล้วกันนะคะเติบโตไปกับประเทศไทย แล้วก็ไม่ได้มีความเสี่ยงเยอะแยะอะไร PE ไม่แพงแต่ว่า growth ก็อาจจะไม่ได้สูงนักค่ะ
ครับผมสอบถามนิดนึงครับพี่หนิงนะครับจากการที่ราคามันลงมาจากเท่าไหร่นะ30 บาทปลายปีที่แล้ว
ใช่ค่ะ
ลงมาเหลือ20 บาทเนี่ยลงมาเกือบ 50% ตรงนี้เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นแล้วมัน clear cut ไปแล้วหรือยังครับในส่วนของประเด็น concern ตรงนั้น
โอเคเรื่องแรกเนี่ยในประเทศเนี่ยเดี๋ยวขอย้อนกลับไปนิดนึงเดือน March ปี
ครับ
22นะคะเขาขึ้นราคาM150 จาก10 บาทเป็น12 บาท
อืม
นะคะทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นเวลาขึ้นราคาเนี่ยตัว gross margin มันดีขึ้น
อ๋อครับ
นะคะแต่ว่าแน่นอนว่ายอดขายอาจจะหาย
อืม
เพราะว่ายังมีคู่แข่งที่10 บาท
ครับ
อยู่นะคะทีนี้พอเวทกันแล้วเนี่ยปรากฏว่า ตัวที่หายเนี่ยหายเยอะกว่าตัวที่ดี
อืมก็คือสรุปแล้ว
ก็คือ กำไรตก
เป็นลบครับ
<laughs> นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ด้วย market share ที่เสียไปแต่หลังจากนี้เนี่ยถ้าดูกราฟเนี่ยจะเห็นว่ามัน ผ่านจุดต่ำสุดไปละ
อื
มันมีการเริ่ม
ม
พลิกฟื้นเพราะว่า market share ที่ตกไปเนี่ยมันเริ่ม stabilize ในเดือนพฤศจิกายน
ครับ
นะคะแล้วก็ในเดือนธันวา กับมกราเนี่ยมันบวกเล็กๆนะคะซึ่งเป็นที่มาของเขาว่าเขาอยากจะได้
มกรา อืม
market share เพิ่ม 2% ในปีนี้นะคะซึ่งเราก็คิดว่าทำได้
อืมครับ
ค่ะ
ทีนี้มันมีผู้เล่นใหม่เข้ามาอย่างคุณตันอย่างเงี้ยขอเนมชื่อแล้วกันนะครับเขาไปทำตัวตันพาวเวอร์ขึ้นมาก็
ได้ค่ะ
Energy Drink เหมือนกันแล้วก็ขาย10 บาทด้วย มันจะมีผลกระทบกับ M150 ไหมครับในแง่ของการแข่งขันแล้วก็ยอดขายที่เขาต้องการแชร์ขึ้นมา 2% อะไรอย่างเงี้ยนะครับมันท้าทายขนาดไหนครับพี่หนิงครับ
คือคุณตันตั้งเป้าไว้300ล้านบาท
ไม่เยอะ
ไม่เยอะเลยเทียบกับตลาดของ
อืม
OSP เนี่ยปีนี้ก็น่าจะประมาณ จำตัวเลขไม่ได้เป๊ะๆแต่ประมาณหมื่นล้าน
หมื่นล้านครับ
นะคะเพราะฉะนั้น300กับหมื่นล้านเนี่ยมันเหมือนหยดน้ำในหนึ่งหยดในทะเล
อืม เหมือนคุณตันเข้ามาลองตลาดเฉยๆ
ค่ะ
ประมาณอย่างนั้น
คือก็
ยังไม่ได้จริงจังใช่ไหมในมุมพี่หนิง
ค่ะก็อาจจะต้องมาดูว่าเขาจะประสบความสำเร็จแค่ไหนแต่ว่าต้องเรียนว่าไม่ได้เล่นง่าย
อืม ครับ
นะคะเพราะว่า10บาทเนี่ยก็มีเจ้าตลาดครองอยู่
อืม
ก็คือ CBG
ครับ
คาราบาวแดง นะคะคู่แข่งเข้ามาโดยที่ราคาไม่ถูกกว่าเนี่ยมันต้องมีอะไรใหม่ๆสดๆซึ่งตอนนี้ยังไม่ทราบค่ะ
อืม อืม แสดงว่าคุณตันเองก็ไม่กล้าผีผามที่จะกระโดดเข้ามาในตลาดตรงนี้
ใช่ค่ะ
เพราะว่ามีเจ้าตลาดที่ใหญ่ๆอยู่แล้วสองเจ้าถึงแม้ว่าจะมีราคาที่แตกต่างก็ตาม
ใช่ค่ะ
คือพูดง่ายๆก็คืออยู่ชาเขียวจะดีกว่าถูกไหม อ่ะก็เคลียร์นะครับพี่หนิงว่าราคา 20 บาทตรงนี้ของ OSP เนี่ยก็คือ price in ในเรื่องของข่าวร้ายๆที่เกิดขึ้นในช่วงที่ผ่านมาไปพอสมควรแล้วพม่านะครับพม่าที่ตั้งเป้าว่าจะเพิ่มขึ้นเนี่ยตอนนี้มันยังยิงกันอยู่เลยอ่ะ
ใช่ค่ะ
มันจะเป็นไปได้เหรอครับพี่หนิงครับ
คือพม่าเนี่ยตะกี้ต่างประเทศที่เราพูดถึงเนี่ย
อืม
เราไปดูprojection ของเขาเขาจะโต 2 เท่า
ครับ
ใน 5 ปี นะคะ ถ้าเฉลี่ยต่อปีเนี่ย กด 72 ใช่ไหมคะ มันก็อยู่ที่ประมาณ 13% หรือเปล่า
อืม
ซึ่งพม่าเนี่ยเขาบอกว่าจริงๆแล้วเขาไม่ค่อยโดนผลกระทบนะคะ เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยมัน
อืม
bottom out ไปแล้ว
ครับ
นะคะ ที่ผ่านมายังโตได้ดี เพียงแต่ว่าเราก็พยายามถามเขาว่าโตได้ดีเนี่ย local currency หรือเปล่า
อืมอืม
เขาก็ตอบกลับมาว่า 2 เท่าเนี่ยเขาอยากจะได้เป็นไทยบาท
อ๋อ
ก็อันนี้อาจจะต้องรอดูนะคะ แต่ต้องเรียนว่าที่ผ่านมาไม่ได้มีผลเยอะนักในเรื่องของ
ครับ
local currency
อืมอืม
นะคะแต่ว่าแปลงเป็นไทยบาทแล้วก็อาจจะ น้อยลงไปนิดนึง เพียงแต่ว่าหลังจากนี้เนี่ยสถานการณ์ของเมียนมาซึ่งมีการ devalue ในป
คีรับ
ที่แล้วอะเราไม่คิดว่าปีนี้จะมีอีกค่ะ
อืมก็คือน่าจะผ่านไปอีกแล้ว เช่นกัน
ใช่ค่ะ
นะครับอ่ะหลายเรื่องนะครับที่พี่หนิงเคลียร์ให้ฟังนะครับพม่าก็น่าจะ bottom ไปแล้วนะครับในเรื่องของ คุณตันที่เข้ามาทำการตลาดใหม่ก็เป็นส่วนน้อยนะครับไม่ได้มีนัยสำคัญอะไรนะครับแล้วก็ในเรื่องของผลประกอบการต่างๆที่ชะลอตัวลงมาก็น่าจะ
ค่ะ
เห็นสัญญาณการฟื้นตัวเพราะว่า Market Share ของตัว
ใช่ค่ะ
Energy Drink ในช่วงเดือนพฤศจิกาธันวาหรือมกรา
ค่ะ ค่ะ
เริ่มเห็นสัญญาณการเพิ่มขึ้น
ใช่ค่ะ
นะครับอันนี้ก็เป็นตัวยืนยันนะครับว่าราคาหุ้นที่ลงมาตรงนี้เป็นจังหวะในการซื้อใช่ไหมครับพี่หนิงครับ
ใช่ค่ะ
นะครับราคาเป้าหมายครับพี่หนิงครับ
ค่ะ 24 บาทค่ะ
24 บาทนะครับถ้านั่งทุนนะครับตรงนี้ราคา 20 บาท 20 สตางค์ยังมีอัพไซด์อีกพอสมควรนะเกือบ
18% ค่ะ
18% นะครับวันนี้ขอบพระคุณพี่หนิงมากๆครับเคลียร์คัดชัดเจนกับ OSP ครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ